ขบวนเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีสุไหงโกลก ออกจากสถานีชุมพรแล้วค่ะ ขับรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมพรไปแล้วจะส่งผู้โดยสารที่สถานีสวีหลังสวนละแมเป็นสถานีต่อไป สถานีชุมพรนำการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและความโชคดีขอบคุณค่ะ